สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้แอนพาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แล้วก็ถ้ามาที่จังหวัดประจวบก็จะแอนก็จะต้องไม่พลาดเลยค่ะร้านนี้ค่ะร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะ แอนก็เคยมาชิมร้านที่เขาอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ติดใจค่ะ มารอบนี้ต้องจัดค่ะ ก็เลยจัดนี้ค่ะ เป็นยำปลาหมึกไข่กุ้งสุกไข่แมงดาผลไม้รวมค่ะ แล้วก็มีไหลบัวด้วยนะคะ วันนี้ก็บอกพี่หนึ่งว่าขอแบบแซ่บๆเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ น้ำลายสอแล้วไปเลย โห ดูนะคะปลาหมึกชิ้นโตๆเลยค่ะ หมึกไข่ค่ะ จัดไปเลย ชิ้นโตๆ อืม แซ่บ อืม ร้านพี่หนึ่งนะคะเขาก็จะอยู่ เอ่อเขาเรียกประตูประตูสรานสรานวิถีอะค่ะ อยู่ตรงริมอ่าวประจวบเลยค่ะ หาไม่ยากค่ะอ่ะ ปลาหมึกไข่ชิ้นโตๆค่ะ ยอด นี่ มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เป็นหน้าสตรอเบอรี่พอดีเลย อืม นี่ค่ะไข่แมงดาค่ะเพื่อนๆอืม ต้องให้ติดน้ำหน่อยนะ ไข่แมงดากับข้าวโพด ไข่แมงดานี่คือมันมากๆค่ะ อืม กุ้งค่ะกุ้ง อืม เปรี้ยวแซ่บค่ะ อืม เผ็ดแซ่บค่ะ สะใจ สตรอเบอรี่ สูตรของพี่หนึ่งเขานะคะเขาก็จะเป็น ใช้เป็นพริกป่นในการทำน้ำยำนะคะเป็นพริกป่นแบบเผ็ดเลยค่ะเผ็ดหอมอร่อยค่ะ ของแกก็จะไม่ใช้พริกสดนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าอร่อยมากๆค่ะ แอนก็เพิ่งเคยทานร้านพี่เขานี่นะคะที่เป็นสูตรนี้นะคะติดใจเลยค่ะเข้ากันมากๆต้องมีน้ำยำปลาร้านะคะนี่สั่งแบบใส่น้ำปลาร้าจัดเต็มค่ะ อืม ชอบมาก ไหลบัวกรุบมากค่ะ นี่ค่ะ โหน้ำยำแบบ แซ่บจี๊ดจ๊าด อ่า อืม สุดยอด ทำด้วยผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆ ไข่แมงดา อืม น้ำอร่อยมาก สั่งเผ็ดได้ตามความชอบเลยนะคะ ที่เขาจัดให้ค่ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดแบบ จี๊ดจ๊าดแซ่บ ได้หมด อืม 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 แซ่บแซ่บ อืม อืมไข่แมงดาค่ะ หมึกไข่แบบแน่นๆเลยครับเพื่อน อืม อร่อยมาก ถูกใจค่ะ รอบหน้ามาจัดอีกนะคะแน่นอน สั่งแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ แอนชอบร้านพี่เขาตรงที่วัตถุดิบเขาอะ ดีมากค่ะ สดสะอาดแล้วก็คือเหมือนเขาคัดคัดเกรดนะนี่ไม่ได้แบบว่า อวยหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าร้านไหนแบบ ร้านยำร้านไหนอะถ้าแบบครั้งแรกแบบ กินแล้วเราไม่ประทับใจอะเราก็จะไม่กินซ้ำนะบอกเลยแต่นี้คือแบบ มาต้องจัดค่ะ อืม ไข่แบบแน่นๆเลยค่ะนี่ หืม อืม เปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ เปรี้ยว เปรี้ยวหวานผลไม้ แล้วไปเจอความมันของ ไข่แมงดานะคะ ฟินเลยค่ะ อืม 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 สุดยอด อืม อืม จริงๆถาดนี้ต้องกินประมาณสองคนค่ะ แต่แอนจัดคนเดียวเลย อืม อืม อืมโหก็หมดไปแล้วค่ะกับ ยำปลาหมึกไข่กุ้งสุกไข่แมงดาผลไม้รวมไหลบัวนะคะถาดโตๆเลยกินคนเดียวเลยค่ะวันนี้อิ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็แซ่บมากๆเลยค่ะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะมาชิมยำเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะร้านพี่เขานะคะก็อยู่ริมอ่าวประจวบนะคะตรงถนนคนเดินนะคะแวะมาได้นะคะรับรองว่าจะติดใจแน่นอนค่ะโดยเฉพาะขาแซ่บทั้งหลายนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะร้านพี่เขาวัตถุดิบสดสะอาดนะคะแล้วก็เข้าไปตาม YouTube ช่องพี่เขาได้นะคะก็ชื่อช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเลยได้นะคะไปดูช่องพี่เขาได้นะคะเขาก็จะยำแบบแซ่บๆให้เราได้ดูเพลินๆกันนะคะโอเคค่ะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าจะมานำเสนอเมนูแซ่บๆอะไรอีกนั้นอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้งานลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ